เยี่ยมมาก อากาศดีนะคะสูดลมเข้าลึกๆบรรยากาศปลอดโปร่งมากตอนนี้ไม่มีกลิ่นอะไรมารบกวน ช้าๆมา สามสี่ ห้า หก เจ็ดขึ้นไป ยกแขนให้สุดค่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสองมา เตรียมสะโพก สองเริ่ม สามค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ดกรอกกระทุ้งเอวไว้นะยกขาออกเลย ปลายเท้าชี้ไปด้านข้าง กล้ามเนื้อด้านในค่ะสี่ ห้า หก หน้ามาหน้ามา หน้าอย่างเดียวหน้าเดียวสาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลังมาหลังมา บิดสะโพก อ่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป็นตัวนะ double สี่นะคะ V สี่ double สี่ V สี่ครั้งซ้ายสี่ ซ้ายแรกสี่สาม สี่วิละ หนึ่ง สอง